มาแล้วค่ะ ทางเข้าร้าน แม่มีหลายร้านเนาะ
ถ่ายวิดีโอใช่ไหมพี่ไผ่
ใช่ใช่เดินไปได้จ้ะ
พี่ไผ่ถ่ายวิดีโอใช่ไหม
จ้ะ
เดินได้
โอ้คืองามเลย โอ้วิวสวย
มันเดินทางไหนเดินทางนี้
นะจ๊ะ น่าจะข้ามสะพานเนี่ยแม่
มันเดินอ้อมอย่างนี้ทำไมเราต้องเดินอ้อมมา
ใช่
จริงๆอ่ะ จริงเราเดินตรงนี้เราเดินข้ามสะพานได้เนี่ย ไม่มาไม่อยากเดินข้ามตรงนี้
สารมาตั้งนาน
อ๋อนี่ไงบารมีบารมีไปข้ามร้านเขาบ้าง
ไล่เชฟนี่ไง
เออ อ๋อ มันติดกันแบบนี้เลยน้อง
แล้วเราเดินข้ามไปทางไหนทางไหน
อุ้ยสวยสวย น้องถ่ายเอาวิวหน่อยน้อง
ทางก็ได้
กล้องน้องสวย แย่บาปแล้วโม ฮัลโหล กำลังเดินหาทางเข้าอยู่
มันเดินผ่าน
ลักกี้อย่าให้ตกน้ำนะลูก
คนถ่ายมีสองคน
ถ้าพี่มึงไม่รอแดดดีเลยดูเดิน
อ้าวผู้ใดอยากพากแม่พากนะแม่
อันนี้ไงเสียงรถพี่อม
ไหนรถ
ได้ยินแล้ว
เออ
มึงจะหูดีใช่ พาเอียงเหรอมานี่พามาชิม
อ่ะ นั่น
มามาชิมเด้อจ้า
จมมาน้ำทางเขากล้อง
หา
เสียงเสียงเพิ่นเขากล้องเมื่อละ
ทางเขายาก หาทางเขายาก
คุณน่ะผู้พุ่นเดลานเพิ่นจ้า
โคตรโค มามา
ก่อนจะมาถึงนะพี่เนาะ
เขาลือกันนักนันหนาว่าที่ร้านนี้อร่อย
นั่น
ไม่ถึงชั่วโมง
นั่น The Lake Restaurant บ่เนอแมนอยู่นั่น เห็นบ่ไป
เขาลือกันนักกันหนาว่าร้านนี้อร่อย
ถึงแล้ว โอ้ยอยู่ในเลิกมากเลยจ้ะมีภูน้ำระวังระวังโทรศัพท์ตกนะน้อง
คนที่มาถ่ายที่นี่น่าจะเจอโทรศัพท์ตกแน่นอน
สะพานจ้า เขาบอกว่าตอนกลางคืนจะวิวสวยมากนะจ๊ะ ใช่
นั่งตรงไหนเนี่ย
ตัวสิหาลานพ่อ
เอามุมมุม
อะไร
สนใจนั่งตรงไหนดีคะ
อะไรแม่
อ่าพื้นที่มันอาจจะเละนิดนึงนะคะคือว่า
มันเป็นอะไรนะ มันเละหรือมันเล็ก
ไม่เนี่ยค่ะ
อ๋อ ว่าไปยังจ้ะ
นั่งตรงไหน
เอ็มบีแบ็ค
อ่ะไปไปต่อ <laughs> โอ้ย วิวสวยจ้า ตัวสิมาหอดเด้อจ้ะ
พี่ไม่ได้จองโต๊ะไว้ใช่ไหม
บ่จ้ะ
อ่า
อะไรนะ
นั่งไหนบ่จ้ะ
ตรงนี้มีโต๊ะนี้กับโต๊ะเก้ามีคนจองแล้วพี่สนใจนั่งตรงไหนดีคะเดี๋ยวหนูต่อโต๊ะให้
นี่
ตัวไหนอ่ะเอา
ได้
ต่อได้
ตรงนี้แหละ
ต่อได้
ตัวนี้ก็จองแล้วใช่ไหม
อ่ะจ้า
มีโต๊ะนี้กับโต๊ะเก้า
อ่า หมูก็จะหาเจอเนาะ มันเป็นร่องแบบนี้ไม่เคยเข้ามาเนาะ
อยู่นี่เป็นสิบปีแล้วกูยังไม่รู้เลยว่า
เราไม่เคยเข้ามาเลย
ขี่รถมาปุ๊บแป๊บเดียว
แหม
กูคิดเลยว่าซอยห้าแน่นอนเลย
โอเคจ้า เพิ่งเคยเข้ามาเนาะ
เพราะกูเคยมานานแล้ว
เป็นสิบปีกูยังไม่รู้เลยว่าไอ้ซอยไอ้นี่กูไม่เคยอ่านเลยเนี่ย
ได้ให้เขาต่อโต๊ะก่อนเนาะ จ้ะ
ที่นั่งอยู่เนี่ย
เออ นั่นมือกล่องเห็นว่ามือฉมัง
แน่นอนเลยเฮีย
เออบอตัวกุ้ง
กูว่าใช่เป๊ะเลย
เออก็ว่าอยู่บ่หูจักเลยบ่เคยมาเลยอยู่พัทยามา
มันนั่งยังไงเนี่ย นั่งยังไงนั่งทับไป
ขอบคุณค่ะ
นั่งทับมันเหรอ ให้มันนั่ง นอนเหรอ
นั่งทับบ่จ้ะบ่หูนั่งเลยนี่
โอ้ยนั่งบ่เป็นเด้
ก็เหมือนนอนนั่นแหละนอน
เดี๋ยวนี้นอนกินเขาอ่ะ
ขออนุญาตนะคะ
เออโอ้นี่บ่จ้ะ
เอาแค่นี้พอแล้ว
เด้อ กล้องตัวนี้ว่าคอยงามอ่ะ
เดี๋ยวพี่รอเมนูสักครู่นึงนะคะ
อะไร
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยข่อยจะไปนอนหากระเป๋าคนนี้เนี่ย
ได้แล้ว
แล้วก็ล่มพี่หนาล่ม
เมื่อกี้ถ่ายเลย ย้ายมันยาวนะวิดีโอถ่ายยาวนี่สวย
แต่เมื่อกี้กินเป็นน้ำ
ยำจ้ายำ ยำทะเลรวมทะเล
เอาแก้วน้ำไปไว้ฝั่งโน้น
ปากเป็ดทอดจ้า
อร่อย
เขามามีอะไรนี่อย่ามาฉีดน้ำมึงบ้าบ่มึงก็ได้
ปากเป็ดป่ะ
ปากไปเด้อแม่ปากมา
สิ <laughs> โอ้ย
อืม ซีฟู้ดอร่อย
มามากินให้ไปดู แซ่บ
นี่
กินผสมกันกุ้งปลาหมึกโอ้โหสุดยอด มา เขาลื้อนักลื้อหนาวาลานนี่แซ่บกินให้เบิ่งแซ่บอีหลีบ่
เดี๋ยวหนูจะช่วยซูมมาบอก
ยัว เอามาตั้งตรงกลางนี่ ใครใครยื่นมาตั้งตรงกลางมันจะได้ ข้อเดียวเหรอย่างอย่างเดียวเหรอมันไม่มีน้ำ
ก็แม่สั่งไปอันเดียวไหมอ่ะ
อันนี้ก็อันมันตำเนี่ย
อันนี้ชุดสองร้อยเก้าเก้านะคะ
กูเอาสองอันนี้ อันทับกันเลยได้บ่เนี่ย
แม่ไม่ใช่ ปกติแล้วเห็นไหม กินไม่อิ่มมาสั่งโรตีอีกห้าจ้า <laughs> โรตีใส่ไข่ห้าจ้า นี่ซอยอะไรเจ๊
ของตะโล
ซอยเขาตะโล ซอยไหน
เนี่ย
เขาตะโลนะจ๊ะเขาตะโลซอยเจ็ดโรตีมาอุดหนุนกันนะคะ คเลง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  น้ำตาลหนึ่งนมสี่นะคะ โอเค มาแล้วมาแล้ว ใส่นมเยอะๆไปเลยอร่อย <laughs> หวานนมนะคะ ไม่หวานน้ำตาล
เบาหวานกิน
แย่
บอกไว้ก่อนเลยถ้า
เจ้าห่อกลับบ้านค่ะ ซอยเขาตะโลซอยเจ็ด ได้แล้วนะคะ ทั้งหมดห้าชิ้นขอบคุณแม่ค้ามากค่ะ
ร้อยยี่สิบห้า